Ich wasche mich oder ich wasche mir meine Hände เมื่อไหร่เราจะใช้ mich ซึ่งเป็นคำกริยาย้อนกลับ Reflexive Verben หรือเมื่อไหร่ที่เราจะใช้ mir คลิปนี้มีคำตอบค่ะว่าเราจะดูข้อแตกต่างของคำสองคำนี้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนเยอรมัน by Laky ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในคลิปสั้นๆนะคะ กับคำกริยาย้อนกลับ Reflexive Verben ซึ่งวันนี้เราจะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ที่จะใช้ mich หรือ mir เอ๊ะมันต่างกันยังไงใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันเลย Zum Beispiel ich wasche mich ฉันล้างล้างตัวฉันนะคะ ich wasche mich คือมันสะท้อนกลับมาหาเรา ich wasche mich ฉันล้างตัวฉัน หรือฉันทำความสะอาดตัวฉัน Ich wasche mir meine Hände เราล้างอะไรคะ เราล้างมือ มือก็คือเป็นถูกเราล้างก็เป็นกรรมใช่ไหมคะ เป็นเป็น accusative object ก็คือถูกเราล้าง เราก็จะไม่ได้ล้างเจาะจงมาที่ mich คือตัวเราและเราจะมาเจาะจงตัวที่เราถูกล้างคือมือของเรา ก็คือ ich wasche mir die Hände นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูตามตารางนะคะ หรืออีกคำหนึ่ง ich schminke mich ก็คือฉันแต่งหน้า ฉันแต่งหน้านะคะ ฉันทาหน้า Ich schminke mir meine Augen นะคะ Ich schminke mir meine Augen สังเกตว่าประโยคสองประโยคต่างกันตรงที่อีกประโยคนึงนะคะ ก็คือไม่ได้มี accusative object ไม่มีตัวกรรมที่ไปทำต่อนะคะ คือบอกแค่ว่าแต่งหน้าเฉยๆแต่ไม่ได้บอกว่าส่วนไหน แต่เมื่อไหร่ที่เราเจาะจงไปว่า ich schminke mir meine Augen ตา มันเป็น accusative เป็นกรรมนะคะ เป็นกรรม เป็นกรรม เป็นกรรมตรงเนาะ เพราะมันถูก ถูก ถูกแต่งหน้า เราก็จะเปลี่ยนจาก mich เป็น mir นะคะ นี่ก็คือเป็นข้อแตกต่างที่ที่ไม่ยากเลยนะคะในการจำ เราก็จำว่าถ้าหากว่าประโยคที่มันมีส่วน คำ กรรมตรงนะคะที่มันถูกกระทำมีในประโยค เราก็จะเปลี่ยนจาก mich เป็น mir นะคะ ส่วนตัว reflexive ตัวอื่นๆนะคะ ในส่วนของคำสรรพนามตัวอื่นไม่มีไม่ส่งผลนะคะ เหมือนเดิม ก็เป็นคลิปง่ายๆนะคะ ในการ ดูข้อแตกต่างของการ ใช้คำกริยาย้อนกลับในส่วนของเอ๊ะใช้ตัวไหนดีนะ มันมาหาฉันโดยตรง หรือว่ามันไปสะท้อนกลับอีกตัวหนึ่งเป็นกรรมตรงที่เราเพิ่มในประโยคนะคะ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ Tschüss.